สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่มาดูดวงส่วนตัวแล้วก็ขอบคุณที่มาคอมเมนต์พูดคุยนะครับ ทักทายอะไรเงี้ยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามด้วยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของกงล้อแห่งดวงชะตาหรือ Wheel of Fortune เข้ามาจะเห็นภาพของผู้ชายผู้หญิงที่เขาเริ่มกลับมาใช้วันเวลาดีร่วมกัน เริ่มกลับมานึกถึงสวนสนุกนึกถึงสิ่งที่เราเคยไปท่องเที่ยว นึกถึงวันเวลาที่เราพัดผ่านหรือว่าผ่านมาด้วยกันครับซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าการกลับมาแปลงดวงชะตากลับมาแก้ไขพันหมื่นชาติภพวนเวียนนะ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมิถุนายน EP หลังเนี่ย พันหมื่นชาติภพวนเวียนก็ไม่อาจเปลี่ยนชะตา เหมือนคุณสองคนยังคงติดค้างกันอยู่ คุณสองคนยังคงมีความรู้สึกถึงความรัก คุณสองคนยังคงมีความรู้สึกที่ผูกพันรักกันอยากกอดกันอยากจะบอกความรู้สึกดีๆอยากจะมอบความรักอยากจะกลับมาใช้เวลาร่วมกันนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาจะมีการที่เข้าใจกันผิดหลงผิดนะครับทำอะไรที่มันเกิดการที่เป็นไพ่ Eight of Swords ขึ้นมาทำโดยที่ไม่สนใจความรักทำโดยการที่ตัดทำร้ายจิตใจทำร้ายรักแท้ทำร้ายสิ่งที่มันสวยงามของกันและกันไปอ่ะ ผมเลยทำนายว่าหนึ่งดาบ Eight of Swords ใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยมักจะเลือกที่จะทำร้ายความรู้สึกดีๆเลือกที่ทำร้ายหัวใจหรือความรักแท้กันไปก่อน แล้วค่อยกลับมา Wheel of Fortune หมายความว่าค่อยกลับมาแก้ไข ค่อยกลับมาวนเวียนชาติภพค่อยกลับมาเปลี่ยนแปลงดวงชะตา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนเนี่ยความรักของชาวราศีสิงห์คือการผ่านพ้น สิ่งที่ถูกทำร้ายสิ่งที่เจ็บปวด คนรักพลั้งมือทำร้ายจิตใจ คนรักพลั้งมือทำร้ายรักแท้ของคุณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าไม่ว่าจะทำร้ายเท่าไหร่ Wheel of Fortune มันเหมือนกับพันหมื่นชาติภพวนเวียนอะยังคงมีความรู้สึกดีๆยังคงมีความรักดีๆยังคงเหมือนกับคนที่เคยนึกถึงเรื่องราวดีๆที่เคยใช้เวลาร่วมกันครับหลายคนจะมีการแบบเนี่ยเห็นไหมนั่งกอดกันทำกิจกรรมดีร่วมกันมอบความรักความจริงใจความรู้สึกดีกับกันจริงๆอะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำร้ายกันได้หรอกสิ่งเหล่านี้ต่อให้ทำร้ายให้เจ็บปวดเสียใจเสียความรักแท้เสียไปเท่าไหร่อ่ะ ก็ยังกลับมา Wheel of Fortune ก็ไม่อาจเปลี่ยนชะตายังคงติดค้างชั่วฟ้าดินยังคงเหมือนกับยังคงรักกันยังคงผูกพันยังคงมีแบบอะไรที่มันมีคำสัญญาต่อกันอยู่ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบที่3ขึ้นมา What Strength ขึ้นมาครับจะเป็นภาพลักษณ์ของชาวราศีสิงห์หลักๆเลยเป็น energy หลักของคุณเลยนะเป็นสิงโตเห็นไหม ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ท่านอาจจะมีความรู้สึกที่ตัวเองเนี่ยเข้มแข็งเวลาถูกทำร้ายมากๆเนี่ย เจ็บจนชาเจ็บจนชินชาเจ็บจนรู้สึกเหมือนกับเราอยู่ได้แล้วเราเข้มแข็งเราเติบโตขึ้นแล้วเรานิ่งแล้ว คนรักมักจะกลับมาถือเชือกกลับมาถึกผูกพันกลับมาต้องการคุณกลับมาอยากให้คุณยอมแพ้นะครับตอนที่เขาไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาทำร้ายอยู่เนี่ยเราเจ็บจนเฉยชาเราเจ็บจนเจ็บนิ่งเฉยไปเท่าไหร่อ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ที่เลิกลาหรือจากไป มีใครสักคนหนึ่งครับพยายามกลับมาขอคืนดีกลับมาต้องการกลับมาขอความรักแต่เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถ้าเกิดยังทำร้ายกันไม่เลิก สิ่งที่เขาทำเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเจ็บเขาก็ยิ่งสูญเสียความรักแท้เขาก็ยิ่งสูญเสียความจริงใจระหว่างกันไม่เหมือนกับยิ่งทำร้ายกันเท่าไหร่อ่ะชาวราศีในท่านจะเติบโตขึ้นหลุดพ้นขึ้นนิ่งขึ้นเฉยชามากขึ้นหลุดพ้นมากขึ้นแต่คนรักที่รักคุณเนี่ยจะกลับมาชดใช้เวรชดใช้กรรมกลับมาต้องการคุณอย่างที่ผมทำนายให้ถึงขั้นกลับมา Strength หมายความว่ามีใครสักคนหนึ่งพยายามจะดึงกลับมาพยายามเรียกร้องความสนใจพยายามกลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดทำพลาดทำลายความรักแท้ ทำร้ายไปด้วยอารมณ์ทำร้ายด้วยความรู้สึกที่อยากจะเอาชนะกันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็ทำนายว่าชาวราศีในท่านเนี่ยจะมีการที่ออกมาจากความทุกข์ออกมาจากความเจ็บออกมาจากความเสียใจแล้วเห็นไหมเพราะถูกทำร้ายจิตใจ ก็เลือกที่จะเป็น Wheel of Fortune หมายความว่าการกลับชาติมาเกิดการเริ่มต้นชีวิตใหม่การกลับมาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรต้องยอมปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเจ็บจนทนไม่ไหวเจ็บจนต้องออกมาเจ็บจนต้องเหมือนกับหลุดพ้นแล้วอะเจ็บจนชินชาไปแล้วอะ มันเลยทำให้ชาวราศีท่านรู้สึกว่าดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายน การเริ่มต้นใหม่การกลับชาติมาเกิดการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาตัวเองที่ ผ่านพ้นความทุกข์ผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความเสียใจ แต่พอคุณผ่านพ้น คนรักกลับมาขอคืนดีคนรักกลับมาอยากจะแก้ไข อัศวินถือดาบครับ กลับมาอยากจะให้คุณทำดีเขาอยากให้คุณเหมือนกับช่วยเหลือดูแลอยากให้คุณชดใช้ชดเชยเขาแต่เห็นไหมครับว่าเขาถือดาบฟันคุณเขาถือดาบทำร้ายคุณเขาถือความเจ็บปวดทำร้ายคุณนะ ฉันคนรักของชาวราศีเนี่ยท่านจะมีการที่อยากจะกลับมาตกลงพูดคุยอยากจะกลับมาเคลียร์กันอยากจะกลับมาตกลงกันดีๆแต่ตอนที่พลั้งมือทำร้ายกันนอกใจกันทำผิดสัญญาทำผิดศีลผิดธรรมทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกกันเนี่ยกลับไม่คิดบ้างกลับไม่ถึงความเจ็บปวดบ้าง ฉันทำอัศวินถือดาบใบนี้ก็ทำนายว่าคนรักของชาวราศีเนี่ยท่านมีการกลับมาขอคืนดีกลับมาขอการแก้ไขกลับมาขอเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยทำร้ายคุณเอาไว้ครับแต่คุณมี The Strength กับไพ่อัศวินถือดาบหมายความว่าคุณหลุดพ้นไปเจอความสุขแล้วคุณหลุดพ้นจากความเจ็บปวดแล้วเพราะคนที่เคยบอกรักเราเนี่ยถ้าเขารักและดีกับเราจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ทำร้ายเราเลยนะเขาจะไม่ทำให้เราเจ็บเขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกเสียใจจนรู้สึกเฉยชานิ่งจนอยู่ได้แล้วขนาดนี้ ผมเลยนะความรักของชาวราศีสิงห์ท่านมีการที่ ดวงชะตาหลุดพ้นครับออกมาจากความทุกข์ออกมาจากความเจ็บออกมาจากความเดือดเนื้อร้อนตัวคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาอยากจะกลับมาแก้ไข แต่คุณ ไม่กลับได้นะแต่คุณมีความสุขแต่คุณไปเจอสิ่งดีๆแต่คุณออกมาจากปัญหาปัญหามันจบแล้วนะ ผมเลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ อัศวินถือดาบมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีผมทำนายให้แบบนี้นะมันจะผ่านไปด้วยดีเหมือนที่ผมทำนายและพิมพ์ตอบคนที่ขอนรคำนายว่าขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของพระราชาถือเหรียญหรือว่า King of Pentacles การได้รับคุณค่าของตัวเองกลับคืนมาเห็นไหมผู้ชายคนหนึ่งถือเหรียญนั่งอยู่ที่โต๊ะนั่งอยู่เหมือนกับความสุขความมั่นคงมีทรัพย์มีเงินมีทองไหลมาเทมา ผมเลยแม้ว่าความรักของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะครับวันที่ 15-30 มิถุนายนเนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโอกาสได้รับ สิ่งดีมีความสุขผมเลยแล้วความรักเช่นกันการเปลี่ยนแปลงแก้ไขดวงชะตาการกลับชาติมาเกิดการพบเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมเหมือนตายแล้วฟื้น นะครับเป็นคิงถือเหรียญกับอัศวินถือดาบคือคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขผู้ใหญ่ใจดีคนเมตตา support สายช่วยเหลือ สายเปย์นะครับเข้ามามอบการเงินการงานความมั่นคงมั่งคั่งให้กับคุณผมเลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ ไม่มีเขาเราดีกว่าเดิมอะ มีอะไรที่มาทดแทนสิ่งเหล่านี้สิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไม่จริงใจอะแต่จะพบเจอสิ่งที่เหมาะสมที่มีคุณค่ากับตัวคุณเองก็เลยนะว่าช่วงนี้หมายความว่ามีการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคการเงินดีการเงินเด่นชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมาความรักมีคนเอาสิ่งดีมาให้มีคนเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตามีคนเอาเงินเอาทองมาให้กับคุณมันไม่ชีวิตของชาวราศีท่านอยู่กับสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ตรงไหนและมีคุณค่า ก็ไปอยู่ตรงนั้นผ่านพ้นเวรกรรมผ่านพ้นความตายผ่านพ้นความเจ็บเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนเรากลับชาติมาเกิดเหมือนเราเกิดใหม่เลยนะ ฉะนั้นจากนี้ไปการเกิดใหม่ของคุณเนี่ย ก้าวถ้วยครับอย่ากลับไปเชื่อคำสัญญาอย่ากลับไปหลงผิดอย่ากลับไปอยู่กับคนที่มันหลอกลวงเราอีก ฉะนั้น Nine of Cups หมายความว่าคนของชาวราศีท่านที่ทำร้ายคุณไปเนี่ย เห็นไหมเขากลับมากอดคุณตอนที่คุณเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วเจ็บไปแล้วอะทั้งที่คุณเชื่อใจเขานะว่าเขาจะไม่หลอกเราว่าเขาจะไม่ ทำร้ายเราไหนบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงามไหนบอกว่าวันนี้เป็นวันของเราไหนบอกว่าวันนี้ จะเป็นเหมือนกับมีกันและกันน่ะ ไหนว่าจะไม่หลอกกันนะครับ ฉะนั้น Nine of Cups หมายความว่าคนรักของชาวสิงห์ท่านอาจจะบอกว่าเคยรักเคยผูกพันบอกจะไม่ทำร้ายกันจะดูแลกันอย่างดีแต่ก็ทำร้ายกันด้วยความเจ็บความเสียใจอยู่ตลอดเวลาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเขากลับมีความสุขเขากลับคิดว่าสามารถทำสิ่งที่เขาต้องการได้ครับ ก็เลยหมายว่าไพ่ของ Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วยใบนี้ คนรักของชาวราศีสิงห์ท่านมีการกลับมาแอบมองแอบส่องคุณทางโซเชียลมีการกลับมาสนใจคุณกลับมาอยากจะกอดอยากจะรักแต่เขากล่าวคุณไม่ได้รักคุณไม่ได้แล้วนะ เพราะเขาใส่หน้ากากใส่เข้าหาคุณน่ะ เพราะเขาหลอกเราเพราะเขาเคยทำร้ายเราเพราะเขาทำให้เราเสียใจเพราะไหนว่าจะไม่หลอกกันครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ท่านนะครับคนรักกลับมา take care กลับมาสนใจคุณเพราะคุณมีเงินมีทองมีชื่อเสียงมีสังคมที่ดี ไม่ต้องกลับไปอยู่คนหลอกลวงคนนรกคนชั่วร้ายคนล้มเหลวคนเลวคนชั่วแล้วนะ ใครที่หลุดพ้นจากคนโกหกคนไม่จริงใจเนี่ยอย่ากลับไปตายอีกอย่ากลับไปเป็นของตายอีกนะครับเพราะที่ผ่านมาให้เขากอดและให้ความรู้สึกไปแล้วเอาถ้วยเอาเงินเอาทองไปให้เขาตั้งความรู้สึกตั้งเท่าไหร่แล้วเขากลับไม่เห็นเขากลับเอาดีเข้าตัว เอาชั่วมาโกหกมาหลอกลวงมาทำร้ายกันครับ ฉันมาดูความรักของชาวราศีสิงห์และดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนวันที่ 15-30 และก็การแนะนำกันที่ไพ่3ใบนี้ครับ ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ The Emperor เข้ามาครับทำนายชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ว่ามีผู้ใหญ่หรือคนรักคนรอบข้างให้การยอมรับ บุญพาวาสนาส่งดูมีบารมีดูมีอำนาจดูเติบโตมากขึ้นทำให้มีโอกาสได้พบเจอความรักที่ยิ่งใหญ่คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์คนที่มีบุญพาวาสนาส่งนำพางานเงินการช่วยเหลือการปกป้องการดูแล มาให้กับคุณ เหมือนกับเราได้รักใครสักคนที่เขารักเราช่วยเหลือเราเหมือนกับเห็นคุณค่าเรา เหมือนที่เราให้สิ่งดีให้ความจริงใจให้ความรักเขาอะไม่ใช่ว่าเราให้ความรักเขาไป ให้ความจริงใจไป แต่เขากลับมาทำชั่วมาหลอกลวงมาใส่หน้ากากเข้าหากัน อย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่ารักแท้หรือคนที่เป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่ชีวิตหรอกครับ ใช้สิ่งที่มันผ่านพ้นไปคนรักมี employer หมายความว่าชาวสิงห์มีโอกาสพบเจอต่างชาติด้วยนะ คนรักที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์อุปถัมภ์สายเมตตา ส่วนการงานการเงินหมายความว่ามีโอกาสได้รับลาภลอยยศถาบรรดาศักดิ์ การเป็นอยู่ที่ดีการชีวิตที่มันมั่นคงร่ำรวย ประสบชัยชนะ ปัญหาจากสิ่งที่คุณพบเจอ คุณจะผ่านพ้นไปแล้วประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ประมาณนี้เลยเหมือนกับเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะมันทำให้คุณแบบ the strength น่ะ เข้มแข็งมากขึ้นเป็นชาวสิงห์จริงๆอย่างนี้เลยนะมันทำร้ายคุณไม่ได้แล้วคุณชนะแล้วคุณแบบผ่านไปได้เนี่ยมันจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีกว่าเดิมประมาณนี้เลยครับ ไพ่ใบต่อมาเขาเรียกว่ามีบุญมีอำนาจนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ Six of Cups เนี่ยทำไมถึงพูดเกี่ยวของคนเก่านิดนึง เพราะ6ถ้วยหมายความว่าคนที่ไม่เคยดื่มด่ำหรือความรู้สึกดีๆเคยมีความเฉลิมฉลองดื่มไวน์ดื่มเหล้า มีความรัก สุราจอกเนี้ยเส้นเป็นตายระหว่างคุณสองคนนะว่าจะอยู่ด้วยกันว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันว่าจะอยู่กันไปจนตายว่าจะรักกันไปจนตายอ่ะ ถ้าเขาไม่หลอกเราเนี่ย ยังไงมันก็ต้องกลับมาดื่มด่ำกลับมาเป็นแบบคนที่ตามสัญญากลับมาเป็นความรักกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะ ชั้น Six of Cups ก็เรียกว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ในท่านเนี่ยมีการกลับมาขอความรักความรู้สึกดีๆคืนกลับมาหวงแหนหวงก้างกลับมารักษาผลประโยชน์รักษาความรัก แต่เขาหลอกคุณแต่เขาทำร้ายคุณไปเขาหลงผิดไปอ่ะ มันจะให้อภัยได้ไหมหลายๆคนจะมีการนอกใจคนรักผิดสัญญาคนรักหลอกลวงโกหกนะครับมันเลยเกินกว่าที่จะให้อภัยครับแต่คนรักของชาวราศีสิงห์ท่านมีการกลับมาอย่างแน่นอนครับเป็น6ถ้วยมักจะกลับมาตอนที่คุณดีแล้วตอนที่คุณกำลังจะมีความสุขอยากจะให้คุณทำสิ่งดีให้กับเขาอยากให้คุณชดใช้ชดเชย อยากให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ความรักให้สิ่งดีกับเขาแต่เขากลับเอาดาบมาทำร้ายกันแต่เขากลับมา ทิ่มแทงกันกลับมาทำสิ่งทำเลวทำชั่ว นะครับแล้วจะบอกให้เราดีบอกให้เรารักบอกให้เราทนต่อไปเพื่ออะไรหรือทำดีแล้วได้อะไรนั่นเองครับ ใช้พลังงานของไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Seven of Cups หรือไพ่7ถ้วยครับ ไปอยู่กับคนรักดีกว่าไปอยู่กับความรู้สึกดีๆดีกว่า ฉะนั้นช่วงนี้คนรักของชาวราศีสิงห์ท่านมีไพ่6ถ้วยกับ7ถ้วยคือคนรักที่เลิกลาไปอ่ะ กลับมาอีกแล้วเห็นไหมกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอผลประโยชน์กลับมาขอสิ่งดีคืนกลับมาขอความรักอยากจะได้สิ่งดีจากคุณแต่ หลอกเราไปตั้งเท่าไหร่ทำร้ายเราไปตั้งเท่าไหร่โกหกนอกใจผิดศีลผิดธรรมไปตั้งเท่าไหร่ ชั้น7ถ้วยกับ6ถ้วยหมายความว่าคนรักของชาวสิงห์ช่วงนี้คือการกลับมาสนใจคุณแอบมองแอบส่งกลับมาต้องการคุณกลับมาจะทำนู่นทำนี่สร้างอนาคตกับคุณใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่7ถ้วยกับ6ถ้วยครับไหนว่าจะไม่นอกใจไหนว่าจะไม่ทิ้งกันไหนว่าจะไม่หลอกกันไงครับ ชั้น6ถ้วยกับ7ถ้วยหมายความว่าช่วงฟ้าดินเนี่ยพันหมื่นชาติภพวนเวียนเขาจะกลับมาทำดีกับคุณมากขึ้นเขาจะกลับมารักคุณมากกว่าเดิมแต่คุณเลือกได้นะว่าจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนรักที่เคยทำร้ายเคยผิดพลาดไป หรือ7ถ้วย6ถ้วยอ่ะอยู่กับความรักที่มีความรู้สึกดีๆอยู่ความรักที่ไม่หลอกลวงอยู่กับความรักความเมตตาที่เหมาะสม เข้าใจกันอยู่กับคนที่เข้าใจรู้ใจกันน่ะ ย่อมดีกว่าอยู่กับคนที่มันไม่รู้ใจกันผิดเขาเรียกว่าอะไรอะเสแสร้งนะครับประมาณเนี้ย ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Two of Cups ครับอยู่กับความรักแท้อยู่กับสิ่งที่เป็นคู่ชีวิตอยู่กับความรักที่เหมือนกับสองถ้วยมันสัมผัสได้ทางจิตใจเลยนะ ผมเลยนะความรักของชาวราศีสิงห์ท่านในช่วงเดือนมิถุนายน EP หลังแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนเนี่ย คือการพบเจอ Two of Cups พบเจอความรักที่เป็นคู่สมบูรณ์พบเจอคู่แท้รักแท้ ส่วนคนรักที่เลิกลาหรือจากไปสุดท้ายจะกลับมารักกลับมาคืนดีเพราะมันมีอะไรที่มันติดค้างเพราะหัวใจของคุณสองคนต่อให้หลอกลวงหรือทำผิดทำพลาดกันไปอ่ะแต่ความรักแท้มันยังอยู่แต่หัวใจของคุณสองคนมันยังผูกกันความรักความผูกพันชั่วฟ้าดินยังคงติดค้างพันหมื่นชาติภพยังคงวนเวียนอ่ะ กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กลับมาทำให้ดีกว่าเดิมกลับมาแก้ไขตอนที่ยังทันนะแต่ถ้าเกิดมันตัดไปแล้วมันจบไปแล้วมันแก้ไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ติดค้างกันอีกแล้วเขาทำร้ายคุณไม่ได้อีกแล้วจากนี้ไปก็เหมือนกับใครก็ไม่รู้จักกันแล้วนะมันจะกลายเป็นคนที่รักกันแต่จะกลายเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันอีกต่อไปเพราะเขาทำกับเราก่อนเพราะเขาทิ้งเราไปก่อนเพราะเขานอกใจผิดศีลผิดธรรมหลอกลวงนะครับกับเราก่อนนั่นเองครับฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีสิงห์ท่านว่า Secret ครับพยายามเก็บเกี่ยวสิ่งดีให้กับตัวเราเองเก็บเกี่ยวสิ่งดีให้กับหัวใจพยายามเอาความรู้สึกของเราเนี่ยให้มันมีความรู้สึกปลอดภัยมั่นคงอยู่ความรักที่แบบได้รับการแบบเราเป็นของหายากอะเป็น secret อะของหายากของที่คนต้องตามหา รักแท้จะตามหาเราคนรักจะรักเรารักษาเราปกป้องเรา ไม่ใช่เหมือนกับทำเหมือนกับเราเป็นของตายของหาง่ายทำเหมือนกับเราจะทำมาหาเราเมื่อไหร่ก็มาจะทำร้ายเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ